絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
อ่ะไอแฮมโอโรโอยครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีก็สู่รายการจีจีกูทีวีด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่เกม Sword Art Online Integral Fighter เองนะครับผมเนาะก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ ห้าสิบเอ็ด แล้วนั่นเองนะครับผมเนาะก็ความเดิมจาก part ที่แล้วนะครับผมทางเราก็ได้ทำการเปิดตู้ของวันเกิดชินอนจังเองนะผมก็ตามที่เห็นคือเกลือแดกเลยนะครับผมแต่ก็ตามที่เห็นว่าเปิดกันขำๆไม่ได้จริงจังขนาดนั้นเพราะด้วยความที่ว่าเรามันไม่ใช่ main เราด้วยเนาะก็เปิดเอาแบบอย่างน้อยให้มันแบบ รู้ว่าแบบเฮ้ย เราเปิดอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็นธรรมเนียมของช่องผมอยู่แล้วนะครับผมเนาะโอเคก็แน่นอนนะผมก็รู้สึกว่าตอนนี้อ่า Sword Art Online Integral Fighter เวอร์ชัน Steam ก็เปิดอย่างเป็นทางการแล้วเองนะครับผมเนาะอ่า ก็ใครที่อ่าเป็นผู้เล่นใหม่ก็ไปหาดูคลิป อ่าคนนั้นคนนู้นคนนี้ได้นะครับผมหรือว่าจะถามตัวผมก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะแต่แต่ส่วนตัวสำหรับผมก็อ่ามีความรู้ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบเป็น pro player อะไรขนาดนี้นะผมเนาะอ่ะที่แน่ด้วยความที่ว่า อ่าด้วยความที่ว่าอ่า อ่าเวอร์ชัน Steam เพิ่งเปิดเนาะก็ฉลอง โดยการที่อ่าฉลองโดยการที่แจกเพชร สองพันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็แจก skill slot buff ของยูกิจังเองนะครับผมก็ใครที่ยังไม่รับก็อย่าลืมไปรับกันด้วยเองนะครับผมเนาะโอเคก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ ห้าสิบเอ็ด แล้วนั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับกาชาที่ผมจะมาเปิดวันนี้ผมเป็นตู้ของเซตฤดูหน้าร้อนเองครับผมก็จะมีกิโมโนแล้วก็ skin ดาบมันเองนะครับผมเนาะเนื่องจากว่า เราได้เพชร สองพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นครับเราต้องไปเปิด skin นั่นเองเพราะช่วงนี้ skin นี่แทบไม่ได้เปิดเลยเนาะอ่ะนี่ครับผม ชื่อตู้ครับผมมีชื่อว่า Aqua Party นั่นเองนะครับผมเนาะก็ จะประกอบไปด้วย skin กิโมโนแล้วก็อาวุธสัมปทาคุณนั่นเองนะครับผมเนาะก็เริ่มต้นเพชรพันห้าเองในการเปิดครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับตู้ summer skin นี้ครับผมก็จะเริ่มขายตั้งแต่วันที่ สามสิบ บ้านเราเดือนเจ็ดเวลาประมาณสี่ทุ่มจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเดือนแปดนะครับผมเวลาประมาณสามทุ่มห้าสิบเก้าบ้านเราเองนะครับผมเนาะอ่ะ ก็อันนี้คือหน้าตา skin กิโมโนของผู้ชายนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะมีสีเขียวสีดำลายม่วงครับผมสีดินใช่ไหมสีดินลายแดงแล้วครับผมแล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมเนาะส่วนอันนี้คือหน้าตาผู้หญิงเนาะก็จะมีสีชมพูสีน้ำเงินสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมเนาะส่วนอันนี้คือ skin ดาบเนาะอ่ะ ก็มีดาบอยู่สองอันเป็นดาบแตงโม นะผมเนาะแล้วก็อ่าใบพัดน่าจะเป็นขวานคาดว่านะเออใบพัดน่าจะเป็นขวานนะผมแล้วก็ดาบแตงโมน่าจะเป็นอ่าเลเปียนะครับผมเนาะแล้วก็ดาบแล้วก็อ่าล่มน่าจะเป็นหอกนะครับผมแล้วก็อ่าอันนี้คือธนู นะครับผมธนูธนูอ่าธนูหน้าตาเหมือนปืนฉีดน้ำนะผมแล้วก็อ่าอ่าเห็ด อ่าเป็นอะไรนะเห็ด เห็ดอ่าเป็นโล่นะครับผมแล้วก็อ่าลูกอมลูกอมน่าจะเป็นค้อนนะครับผมแล้วก็อ่าที่ตักปลาน่าจะเป็นมีดสั้นนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดครั้งเดียวนั่นเองครับผมเนาะซึ่งตู้นี้ไม่ได้การันตีสี่ดาวนะแต่ว่าก็มีโอกาสที่เราจะได้ในซึ่งส่วนตัวผมก็หวังแค่อ่า skin กิโมโนละกันนะครับผมเนาะเออแต่ว่าถ้าเกิดได้ดาบก็ดีนะผมแต่ส่วนตัวได้ดาบมาผมถามว่าผมใส่ไหมผมก็ไม่ได้ใส่นะเพราะเพราะทุกวันนี้ก็ใส่แค่ skin ดาบของ Original Scale อย่างเดียวเองนะครับผมเนาะโอเคท่านั้นก็ไปสาม สอง หนึ่ง let's go ไปไปไป เรามาลุ้นด้วยกันนะครับว่าเราจะได้อะไรนะ อ่าหนึ่ง สีฟ้านะครับผม อ่า สอง อ่าสีฟ้าแว่นสาม อ่าหมวกอ่าสี่ อ่าแว่นห้า ไม่มีไม่จีไม่มีสีทองเลยเหรอ อ่าแว่นหัวใจหก อ่าหมวกเจ็ด แว่นหัวใจแปด ดูโซล่าเกลือ เฮ้ย เก้า เฮ้ยไม่มีสีทองเลยเหรอถามจริง เฮ้ย สิบเฮ้ยไม่มีสีทองเลยเหรอ เฮ้ย ถามจริง ไอ้เหี้ยฟ้ารัวๆเลย มาครับ step ซ้าย เฮ้ยจริงไหมเนี่ย ทองเบ้าโอเคสีแดง อันนี้น่าจะน่าจะดาบดูโซละใช่ไหม โอเคได้เป็นธนูมานะครับผมเนาะอ่ะอันนี้คือทั้งหมดที่เราเปิดได้ครับผมว่าส่วนมากเป็นอ่าของ อ่าเป็นของตกแต่งไม่ใช่ skin แต่ที่แน่คืออ่ะอย่างน้อยเราก็ได้ธนูมาเนาะเป็นอาวุธสามดาวนะครับผมเนาะก็ ตามนี้แล้วกัน นะครับโอเคก็ ครับก็ จบแล้ว นะครับสำหรับ ตู้ของอ่ากิโมโน Summer นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเนาะโอเคถ้างั้นก็ไปละ bye bye ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็เปิดการขำๆเฉยๆก็เดี๋ยวเพชรที่เหลือก็น่าจะไว้ตู้หน้าใช่มันเกิดนี่แหละถ้ามีอะไรมา cancel ก็อาจจะดูก่อนว่าจะเป็นตู้อะไรนะโอเคไปละ bye